สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมขอเอาใจสายออมนะครับ อ่ามาดูกันว่าวันนี้ออมอะไรนะครับที่ผมจะมาแนะนำวิธีการปลูกแบบสวยๆนะครับ นั่นก็คือออมเพชรนะครับอ่า ลักษณะของออมเพชรนะครับ เป็นออมเพชรใบกำมะหยี่นะครับอ่า สวยนะสวยเลยนะครับ เขาจะมีลักษณะของการแทงยอดที่ เอ่อยาวยาวมากนะครับผมก็เลย มีไอเดียในการปลูกก็คือ โดยการทำไม้หลักนะครับ ไม้หลักแบบนี้นะครับแล้วก็ นำมา ปักไว้เพื่อให้ยอดของต้น ออมเพชรใบกำมะหยี่นะครับได้ทำการเลื้อยพันขึ้นไปนะครับซึ่งลักษณะในการปลูกเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามีวิธีขั้นตอนในการทำยังไงนะครับอ่าซึ่งวันนี้ผมจะมาทำเพิ่มอีกสอง สองกระถางนะครับเป็นกระถางไซส์ เจ็ดนิ้วนะครับผม ส่วนต้นที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็น เป็นออมเพชรนะครับ แต่วันนี้เอาใจสายออมต่างๆนะครับมีหลายออมมากนะครับซึ่งเดี๋ยว หลังจากนี้ผมก็จะมีการทำคลิปขยายพันธุ์ต้นออมนะครับ ซึ่งมีทั้งออมเพชร ออมนาคออมเงิน ออมเงินแคระนะครับแล้วก็ออมชมพูนะครับแล้วก็ออมทองนะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนต้นออมเพชรวันนี้ที่ผมจะมาทำ ปลูกในแบบสไตล์นี้นะครับก็จะมีอยู่สองต้นที่ที่เล็งไว้นะ ก็จะเป็นต้นนี้นะครับต้นแรกเนื่องจากว่าเขามีมีไหลนะครับมีไหลหรือมียอดเนี่ยพุ่งออกมายาวมากนะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นต้นนี้นะ นะครับ โอเคนะส่วนอุปกรณ์ที่ผมมีนะครับก็เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วนะครับเป็น กระถางไซส์เจ็ดนิ้วนะครับใครจะท่านผู้ชมจะให้กระถางไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ก็ได้นะครับจะเป็นไซส์ สิบนิ้วสิบสองนิ้วก็ได้นะครับ อันนี้เป็นไม้หลักนะครับซึ่งผมก็มีคลิปวิดีโอที่ ทำไม้หลักเนี่ยมีไว้ด้วยนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในส่วนของ วัสดุปลูกก็เช่นเคยครับทุกๆคลิป ที่มีการย้ายปลูกผมก็จะใช้ สูตรเดิมที่ผมทำนะครับ ก็ขอย้ำอีกทีนึงว่ามี แกลบดิบนะครับมีมูลไส้เดือนนะครับแล้วก็มีดินนะครับผสมกันแล้วก็หมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับหมักหมักหนึ่งเดือนหมักอะไรครับผมจะหมักแกลบดิบนั่นเองนะครับ ต่อมาก็เมื่อจะนำมาใช้ผมก็จะนำมาผสมกับกาบมะพร้าวสับนะครับที่สับเองด้วยแล้วก็มีมีที่ซื้อไว้บ้างมาผสมกันนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่ผมใช้ประจำก็คือ ปุ๋ย ออสโมโคสนะครับเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับโอเคเดี๋ยวไปดู วิธีการปลูกออมเพชรใบกำมะหยี่นะครับ สไตล์ในรูปแบบของ ปักไม้หลักที่ทำเองสวยๆนะครับ โอเคนะไปดูกันเลยครับ โอเคครับเรามาถ่ายกันต่อนะครับหลังจากเมื่อกี้ ฝนตกหนักมากนะครับก็เลย หยุดพักไปนะครับ โอเคขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะ แยกต้น ออมเพชรใบกำมะหยี่นะครับที่อยู่ใน ที่ปลูกในตะกร้าอย่างนี้นะครับผมจะใช้วิธีการ <coughs> ใช้มีดนะครับตัดรากเพราะว่า ข้างล่างนะมีมีรากเยอะมากนะครับเนี่ยครับ ตอนถ้าผมดึงออกมาผมกลัวว่ามันจะไปกระทบกับรากต้นอื่นนะครับก็เลยจะใช้วิธีการ ใช้มีดนะครับค่อยๆ จะแซะออกมานะครับ โอเค โอเคครับแล้วก็ ดึงขึ้นมาครับอ่าเราจะได้ต้น ออมเพชรมาแล้วนะครับหนึ่งต้น เดี๋ยวเอาอีกต้นหนึ่งนะครับนี่วางไว้ก่อน นะครับมีเสียงอึ่งอ่างคางคกนะครับเป็นเสียงซาวไปด้วยนะครับ โอเคอีกต้นหนึ่งนะครับจะเป็นต้น ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนซิว่าอยู่ตรงไหนโอเค นะครับแล้วก็ใช้มีด ตัดรากลงไป แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ เวลาดึงให้จับบริเวณลำต้นนะครับ อ่านะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้หลุมที่มันเป็นหลุมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะใช้วัสดุปลูกที่ผมเตรียมมาเนี่ยฝังกลบลงไปก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะ นำไม้หลักที่เราเตรียมมานะครับมา ทดลองปักลงไปดูนะครับ ผมจะ ปักให้มันชิด ฝั่งหนึ่งของกระถางเลยนะครับ เพื่อที่จะให้พื้นที่ข้างหน้านี้เป็นพื้นที่ของของต้นไม้ของเรานะครับ โอเคมีเสียงสุนัขรบกวนนิดนึงนะครับ เราก็ใช้ วัสดุปลูกนะครับ ใส่ลงไป วัสดุปลูกที่เราใส่ลงไปนะครับ บริเวณที่เป็นไม้หลักเนี่ยเราเราใช้วิธีการอัดลงไปให้แน่นนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นผมก็จะนำต้น ออมเพชรนะครับ มา ลองวางลงไปดูนะครับ ว่าประมาณนี้ได้ไหมนะครับ ก็แล้วก็จัดทรงนะครับ ให้ให้ ให้ให้ให้ฝั่งนี้นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ก็เลือกทรงเอาว่า ชอบแบบไหนนะครับ ผมดูทรงของใบก็เป็นใบที่ไปฝั่งนู้น กับใบนี้ที่มาฝั่งนี้นะครับ โอเค ส่วน ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้มันพันเลื้อยบริเวณไม้หลักนะครับ เพราะตรงนี้ผมสามารถ ใส่วัสดุปลูกลงไปได้เลยนะครับ โอเคครับ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับ ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ โรยลงไป ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ใช้ วัสดุปลูกปิด เบาๆ อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาเชือกมานะครับ เพื่อที่จะมา มาพัน ไอ้ไหลของ ออมเพชรนะครับ ให้มัน พันไอ้ไม้หลักที่เราเตรียมมาอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาเชือกก่อน ตอนนี้ได้เชือกมาแล้วนะครับ ผมก็จะลอง ลองพันดูนะว่ามันจะได้สไตล์หรือว่า ได้ประมาณไหนนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เผื่อเผื่อยอดที่เขาจะไหลไปอีกนะครับ ผมก็จะทำการ มัดบริเวณ โคนตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ ไหลขึ้นมา ส่วนที่มันเป็นเป็นรากอย่างนี้นะครับ ผมก็จะพยายามให้มันติดกับไม้หลักนะครับ โอเค แล้วก็ มัดอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ อีกรอบหนึ่งโอเคอีกเส้นหนึ่งก็คงจะพอ โอเคครับ อ่ะเราก็จะได้ออมเพชรนะครับที่ปลูก แล้วก็มีไม้หลักนะครับเพื่อที่จะให้ไหลของเขาได้พันรอบไม้หลักนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็รดน้ำเสร็จไปแล้วเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนในการดูแลนะครับก็ เอามาวางไว้ในที่ร่มนะครับที่ที่มีแสงรำไรนะครับอ่ะอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ บ้านผมนะครับมีฝนตกทุกวันนะครับก็ช่วงนี้ก็ต้องดูแลเรื่องความชื้นหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหามากนักนะครับถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหาเรื่องความชื้น ตอนที่เราทำวัสดุปลูกนะครับ เมื่อความชื้นเยอะจากการที่ฝนตกเนี่ยเราก็ต้องทำวัสดุปลูกให้ให้เขามีความโปร่งขึ้นนะครับให้น้ำมันสามารถที่จะไหลออกไปได้อย่างอย่างรวดเร็วนะครับไม่มีน้ำขังมากนั่นเองนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับในการเป็นหลักการแล้วไม่ใช่เป็นหลักการหรอกครับเป็นวิธีของผมที่ผม ผมปลูกแบบนี้เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้สนใจนะครับที่ที่สนใจนะครับไปไปทำตามดูก็ได้นะครับในการปลูก ออมเพชรนะครับหรือจะเป็นออมชนิดอื่นนะครับก็สามารถปลูกแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับให้ให้ต้นออมเพชรใบกำมะหยี่เนี่ยมีมูลค่าที่มากขึ้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมจะมีการแปะลิงก์ตอนที่ทำไม้หลักไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อท่านผู้ชมที่เป็นคนใหม่เอ่อ คนใหม่ที่เข้ามานะครับจะได้รู้ว่าไม้หลักนี้ทำยังไงนะครับ สำหรับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับการกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ